โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมต้าโนวันโนก็อตนะครับผมวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับแล้วจะมาสอนทริคไม้ง้างแล้วก็ตีนะครับ ซึ่ง มันเป็นไม้ที่ขี้โกงมากเลยครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่โคตรขี้โกงสำหรับผมเลยเพราะว่ามันทะลุทั้งบูททะลุแบบ คือถ้าสมมุติแบบ ใช้ท่าเนี้ยใส่คลาสสิกอ่ะก็คือตัวเราอ่ะมันจะเด้งใช่ไหมครับแล้วเราก็สามารถรีตัวแล้วตีหัวต่อได้เลยนะครับผมก็แล้วไม้เนี้ยที่สำคัญคือมันคริหลังเลยนะครับผม ก็ สำหรับวิธีการกดเนี่ยผมจะ ขึ้นปุ่มไว้ทางด้านขวานะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นวิธีการกดทางหน้าจอไว้ให้ด้วยก็วิธีการกดเนี่ยจะคล้ายๆกับการเขย่งของมีดนะครับผม นะครับจะคลับคล้ายคลับคลากับการเขย่งของมีดนะครับ มันจะแบบ เนี่ยครับจะเป็นในลักษณะนี้ครับสำหรับใครที่ยัง เขย่งมีดไม่เป็นเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ทางขวาบนให้นะครับผมก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยก็ถ้าใครทำเขย่งเป็นเนี่ยมันก็จะเป็นไวกว่าคนอื่นครับแต่ถ้าใครยังทำเขย่งไม่เป็นก็ ไปฝึกทำนะครับก็ ที่ผมบอกว่ามันคริหลังได้เนี่ยเพราะว่ามันคริหลังได้จริงครับแต่ดูนะครับ เนี่ยครับมันคริหลังได้เลย แล้วกดได้ทุกทิศด้วยนะครับท่านี้ แบบว่าเราก็แถบมันแบบฟิลเขย่งอะครับเนี่ยเราสามารถแบบวิ่งไปตีอย่างนี้ได้เลย เห็นไหมคือมันทะลุบูทด้วยครับ มันเป็นอีกท่าหนึ่งที่ผมชอบใช้มากเลยแบบคนแบบมาแบบเล่นท่ายากอย่างเงี้ยแบบ ใส่ท่ากดท่าใส่เราแต่ถ้าเราใช้ท่านี้ไปคือมันทะลุบูทนะครับท่านี้ทะลุบูทเลยสำคัญมาก นะครับ ไม่เป็นแบบการบูทที่ผมว่าขี้โกงในระดับหนึ่งเลยนะเพราะเวลาผมเล่นไก่แบงค์เนี่ยผมจะชอบใช้ท่านี้เล่นกับมันแล้วมันจะตายไม้ของผมไม้เนี้ยบ่อยบ่อยแบบบ่อยเหี้ยๆเลย เนี่ยครับ เวลาแบบง้างตีครับ ก็ คลิปนี้ก็ น่าจะสอนน่าจะฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยว <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วงนี้ ทริคอะไรเทคนิคอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มสอนไปหมดแล้วผมสอนไป 20-30 คลิปเลยนะก็สำหรับใครที่อยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากให้ผมลงลึกลงรายละเอียดอะไรเนี่ยเม้นได้เลยเดี๋ยวผมจะเอามาสอนเลยเพราะเดี๋ยวเนี่ยเริ่มหมดละเพราะทริคใหม่ทริคอะไรวิธีการใช้อะไรผมก็สอนไปหมดละ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า